ตอนนี้น้องช้างแข็งแรงดีนะครับผม สีผิวชมพูเชียว พาไปดูใกล้ๆนะครับ นี้ตัวน้องนะครับผม นี่ตัวพี่ผู้ชาย
มาประชาสัมพันธ์นะคะซ้ายมือนะคะเชือกเดียวตรงนู้นนะคะแม่ชื่อน้ำผึ้งอายุ37ปีนะคะลูกชื่อแก้วฟ้านะคะอายุได้2 เดือน 5 วันค่ะ ส่วนน้องแฝดนะคะแม่ชื่อ พังจามจุรีนะคะอายุ36ปี แฝดนะคะเกิดเมื่อ
รับขวัญน้องช้างได้นะครับผมเปิดทุกวันนะครับ
เวลา เพศผู้ผู้ชายหนึ่ง
ตั้งแต่ 10 โมงเช้านะครับถึง 5 โมงเย็น
การ 18 นาทีนะคะคือ 11:18 เป็นช้าง แฝดนะคะ
โทษนะครับ
3คู่ในโลกนะคะ คู่แรกนะเกิดที่สวนสัตว์เขาเขียวนะคะเสียชีวิตไปหนึ่งนะคะคู่ที่สองเมื่อ14ปีที่แล้วเกิดที่สุรินทร์นะคะเป็นเพศผู้ทั้งคู่ชื่อทองก้อนกับทองแท่งนะคะทองคำกับทองแท่งนะคะ ส่วนเชือกตรงนี้นะคะที่ท่านเห็นนะคะ แต่คู่นี้เป็นช้างเพศผู้กับเพศเมียแฝดนะคะซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะคะที่มีชื่อแตกต่างนะคะคือไม่เหมือน
ตัวเล็ก ยังกินนมแม่ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าน้องยังตัวเล็กเกินไป
กัน
คุณหมอเลยให้วิธีการกินนมผ่านสายสลิง
ลักษณะของลูกเขา
เป็นสายยางที่คุณหมอ
พี่ชายนะคะ
ทำขึ้นมาเองครับผม
จะตัวใหญ่กว่าน้องน้องจะตัวเล็กนะคะพี่ชายน้ำหนักประมาณ60กิโลนะคะน้องสาวน้ำหนักตัวประมาณ40กิโลนะคะน้องสาวผิวจะออกสีชมพูนะคะการกินนมนะคะคุณหมอยังต้องให้สลิงอยู่นะคะเพราะว่า ยังต้องหัดกินนะคะส่วนตัวเล็กนะคะยังกินไม่ถึงก็ต้องใช้สแตนนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้กินเลยนะคะคุณหมอให้สลิงอยู่ค่ะใช้นมน้ำเหลืองนะคะ2 ชั่วโมงครึ่งนะคะให้ที2 ชั่วโมงครึ่งให้ทีนะคะ
มาให้อาหารแม่จามจุรีได้นะครับผมคุณแม่ไม่ดุเลย
ให้ทีละกี่ซีซี ประมาณ กี่ซีซีคุณหมอคะ
นี่ฮะดูจากเด็กๆนี่ครับผม
ให้ทีครั้งละกี่ซีซีคะ ประมาณ300 ซีซีนะคะต่อ2 ชั่วโมงครึ่งต่อ1เชือกนะคะ น้ำนมก็คือน้ำนมของแม่นะคะคุณหมอใช้วิธีการคั้นด้วยมือนะคะคั้นด้วยมือนะคะ และให้สดๆเลยค่ะ
ครับเป็นช้างแฝดนะครับชายหนึ่งหญิงหนึ่งครับเป็นคู่แรกของโลก ที่จะเป็น คลอดออกมาเป็นเพศตรงข้ามกัน ใช่ครับผมน้องพยายามจะดูดนมแม่หลายครั้งแล้วครับเพียงแต่ว่าน้องไม่ถึง สังเกตนะครับน้องยังตัวเล็กกว่า เต้าที่จะถึง แต่น้องก็มีความพยายามเป็น สัญญาณที่ดีว่าแบบน้องพยายามที่จะกินนม ซึ่งปกติแล้วช้างที่พยายามกินนม
แม่ปิดน้ำด้วยค่ะแม่ปิดน้ำด้วยค่ะ
จะเป็นช้างที่แข็งแรงครับผม
ที่เอาเข้ามาข้างในเลยนะคะอาหารช้างรถเข็นเข้ามาข้างในเลยค่ะอาหารช้างมาป้อนด้านในเลยค่ะ ใครมีอาหารช้างมาป้อนด้านในนะคะ ท่านจะได้แช่รองเท้าที่แอลกอฮอล์และมือจะได้พ่นแอลกอฮอล์ด้วยนะคะเข้าด้านโน้นนะคะเข้าด้านหน้านะคะเข้าด้านหน้าค่ะ
คุณหมอครับ
คุณหมอเราเป็นทุกอย่างนะคะรักษาสัตว์ให้นมสัตว์เลี้ยงน้องแฝดนะคะกวาดพื้นด้วยค่ะเก็บขี้ช้างด้วยค่ะ คุณหมอพลอยค่ะ
อยากรู้สุขภาพช้างเป็นไงบ้าง ตอนนี้สุขภาพช้างเป็นไงบ้างครับคุณหมอ
ตอนนี้สุขภาพช้างทั้ง น้องผู้ชายและน้องผู้หญิงก็แข็งแรงดีนะคะ มีความอยากอาหารแล้วก็มีปกติ ปกติเลยค่ะกินนมทุกประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งถึง3 ชั่วโมงแล้วคือตอนนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงในเรื่องของสุขภาพ ที่ผลของคือตัวน้องซึ่งมีขนาดที่เล็กก็มีขนาดที่เล็กดังนั้นเขาก็จะเอื้อมตัวไปดูดนมแม่ไม่ได้ นะคะซึ่งตอนนี้เราก็ เลี้ยงเขาให้มีขนาดที่ค่อนข้างปกติก่อน น้องเนี่ยดูแล้วน้ำหนักน่าจะไม่ถึง50 โล เพราะว่าอุ้มขึ้นมาเนี่ยเรายกเขาเนี่ย
นี่
ก็คือยังยกไหว แต่หมอเองยกเขาไหวแปลว่าเขาเนี่ยไม่น่าถึง50ไม่น่าเกิน50
มีลูกเพจถามว่าจะให้น้องเอากระสอบทรายวางให้น้องยืนได้ไหม
ตอนนี้เราทำขั้นบันไดด้วย อะไรด้วยแต่ก็คือเนื่องจากขาเขายังไม่แข็งไม่แน่ในอีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งหรืออาทิตย์กว่าๆขาเขาแข็งแรงแล้วเนี่ยเขาอาจจะ ก้าวขึ้นได้ดีขึ้นนะคะตอนนี้คือเราลองทำอะไรที่เคลื่อนย้ายง่ายค่ะอย่างนี้ค่ะ ที่จะเป็นขั้นบันไดอย่างนี้นะคะ แต่เนื่องจากเขายังไม่แข็งแรง
ครับคุณหมอแจ้งว่านะครับผมน้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีแต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลที่สุดตอนนี้ก็คือน้องตัวเล็ก ทำให้ไม่สามารถกินนมได้นะครับผมแต่ว่าก็ได้ทำอุปกรณ์มาที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับว่า พยายามจะให้น้องยืนแต่เนื่องจากว่าขาของน้องเนี่ยยังไม่แข็งแรง เลยทำให้น้องไม่สามารถยืนที่มั่นคงได้คุณหมอคาดการณ์ว่าน่าจะอีกประมาณ1 อาทิตย์น้องถึงจะมีขาที่แข็งแรงถึงจะใช้อุปกรณ์ช่วยในการเสริมได้นะปัจจุบันเนี่ยคุณหมอต้องคอยให้ น้ำนมก็คือต้องแบบปั๊มนมแม่ออกมาแล้วก็ใช้สายสลิง ป้อนนมน้องครับผม อุปกรณ์ที่หมอในการให้ดื่มเดี๋ยวแอดมินพาไปดูนะครับผม อุปกรณ์นะครับจะเป็น สลิงนะครับเราก็จะมีสาย ตรงส่วนนี้เพื่อที่จะเอาเข้าปากน้องแล้วก็ฉีดนม เข้าไป นี่ก็จะมี standby ว่าจะเป็นน้ำเกลือนะครับผม ต่างๆไว้อันนี้ก่อนที่เราจะปั๊มนมเลยล้างด้วยน้ำเกลือ เพื่อความสะอาด สังเกตนะครับน้อง พยายามกินตลอดเลย รวมครั้งนี้ก็เป็น5เชือกแล้วครับ น้องคลอดมาทั้งหมด5เชือก ถือว่าเป็นหนึ่งในแม่ที่ให้ลูกดกมากๆปกติจะคลอดแค่ครั้งละเชือกนะครับจามจุรีแต่ครั้งนี้คลอด2เชือกพร้อมกัน ต้องขออภัยที่เสียงเบาด้วยครับตอนนี้แอดมินพอดีว่าไม่ได้เอาไมโครโฟนมาด้วย
ค่ะประชาสัมพันธ์นะคะ พยายามอย่าถูกตัวน้องโดยที่ปากนะคะแล้วก็งวงเด็ดขาดนะคะอันนี้ขอเลยนะคะห้ามนะคะน้องยังไม่แข็งแรงพอนะคะเชื้อโรคมาจากพวกเรานี่เองนะคะแล้วก็แม่เขานะคะอายุ36ปีนะคะ
มาตรการนะครับผมในการเข้า
จาก
เยี่ยมน้องนะครับผมก็คือ
นะคะ น้องแฝดเกิดวันที่ 7นะคะ
ทุกครั้งที่มาเนี่ยจะมีกระบะให้เหยียบนะครับผมเป็น
ช้างเพศผู้เป็นพี่นะคะเกิดเวลา
ใส่น้ำยาฆ่าเชื้อไว้ทุกท่านรบกวนที่จะเข้ามาเยี่ยมน้องเนี่ยรบกวนเหยียบกระบะด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ
21 นาฬิกา 3ทุ่ม ส่วน น้องเป็นผู้หญิงนะคะห่างกัน 18 นาทีคือ
ล้างมือแอลกอฮอล์ทุกครั้งก่อนเข้าด้วยนะครับผม
3 ทุ่ม 18นาทีนั่นเองนะคะ
รบกวนเหยียบกระบะด้วยนะครับผม
ในโลกนี้หรือประเทศนี้นะคะมีช้างนะคะคู่แฝดเพียง3คู่ในประเทศไทย
เจ้าหน้าที่เราดุนะครับผม
คู่แรกเกิดที่หนองเขียวนะคะจุ๋มจิ๋มได้เสียชีวิตเป็น1เชือกเป็นผู้หญิงทั้งคู่ นะคะแล้วเมื่อ14ปีที่แล้วนะคะ เกิดที่สุรินทร์นะคะเป็นช้างเพศผู้ทั้งคู่นะคะชื่อทองก้อนกับทองแท่งนะคะทองคำกับทองแท่งนะคะ เป็นตัวผู้ทั้งคู่นะคะ อันดับ3นะคะตรงนี้นะคะเป็นช้าง
คุณหมอตอนนี้เหนื่อยมากไม่ได้นอนมา
แฝด ซึ่งม
2-3 วันแล้วครับผม
ี ทั้งเพศผู้และเพศเมียนะคะขึ้นอันดับ1ของโลกเลยนะคะที่มีเพศแตกต่างค่ะ เราจะยังไม่ตั้งชื่อนะคะขอให้เกิน7วันก่อนค่ะเป็นเคสของคนช้างเลยนะคะค่ะ
มีแอบสะกิดด้วย คุณหมอที่ประจำอยู่ที่วังช้างอยุธยานะครับและพะเนียดมีท่านเดียวครับผม มีท่านเดียว แต่ก็มีพี่ๆควานช้างนะครับคอย support อยู่ ตอนกลางคืนจะเป็นเวรของพี่ๆควานช้างที่จะคอย support คุณหมอแต่คุณหมอจะตื่นมาดูทุกๆ 2-3 ชั่วโมงครับผม
มือน้อย
เจ๊ไปนั่งตรงขายของหน่อย ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่ตรงขายของ เนไปกินข้าว เดี๋ยวแอดมินจะหันไปให้ดูพ่อของน้องแฝดนะครับ ช้างของพะเนียดส่วนใหญ่จะเป็นช้างที่เกิดที่นี่ครับผมก็คือเริ่มแรกเดิมทีก็คือเป็นช้างจากที่อื่นครับแต่เราเป็นศูนย์เพาะพันธุ์ช้างครับผมเพราะฉะนั้นลูกช้างเกิดในพะเนียดของช้างหน้าที่แห่งนี้เนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ98เชือกครับผม <laughs> น้องกินนมผิดที่นะครับผม ผิดที่ตัวเล็ก <laughs> ใช่ครับพายสยามกำลังอาบน้ำอยู่ โอ้พยายามดูดอยู่แต่ดูดไม่ถึง อันนี้ควานฮีโร่ของเรานะครับที่เอาตัวไปขวางไม่ให้คุณแม่ทำร้ายน้องเชือกที่สอง มีทุกคนลุ้นให้น้องดูดนมได้เองอยู่
ครับผมหลังจากที่บวชพระเสร็จนะครับ ได้เป็นผ้าใหม่แล้วนะครับ เราก็มาดูน้องแฝดนะครับช้างคู่แฝดเพศ ชายหญิงนะครับ หรือว่าตัวผู้ตัวเมียนะครับ ครั้งแรกที่ประเทศท่าช้างนะครับ
แม่ช้างชื่อจามจุรีครับผม
ตกลูกนะครับ เมื่อวันที่ 7 มิถุนายนพ.ศ. 2567 นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องมงคลนะครับ มีลูกช้างแฝดตัวผู้และตัวเมีย
อ๋อตรงนี้เข้าไม่ได้นะครับผม ครับตรงนี้เข้าไม่ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวมันมีเหล็กที่ยังสร้างไม่เสร็จ
ไม่มี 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 ไม่มี
โอ้จะพยายามกินเต้าตัวเล็ก น้องมีความพยายามมากๆเลยแต่เสียดาย น้องตัวเล็กไปครับ ของคุณแม่จามจุรีตอนนี้คุณหมอให้อาหารเสริมเพื่อช่วยในการบำรุงด้วยครับผม แอดมินก็อยากให้น้องโตไวๆครับผม เพราะว่าน้องจะได้ กินนมเองได้ไงเพราะว่าพี่ๆควานช้างตอนนี้อิดโรยมากๆ ล้างน้ำดื่มตอนเนื่องจากว่าตอนนี้ขาของน้องไม่แข็งแรงครับผม น้องยังยืนแบบสองขาเองไม่ได้ ทำให้แบบเวลายืนบนถังอะไรเงี้ยน้องจะทรงตัวไม่อยู่ครับผมทำให้ล้มได้ ซึ่งทางคุณหมอและทางทีมงานควานช้างก็พยายามประคองน้องแล้วแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าแม่นอนลงให้น้องกินนมได้ไหมไม่ได้ครับผม โดยสัญชาตญาณของช้างเองจะไม่นอน ลง ตอนนี้เราจะสังเกตง่ายมากเลยนะครับว่าคนไหนเป็น ลูกชายคนไหนเป็นลูกสาว ลูกสาวสังเกตง่ายๆตัวเล็กสุด ตัวเล็กนิดเดียวลูกสาว คุณหมอทานข้าวเสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยว ยังไม่ได้อ่าน
คุณหมอยังไม่ได้ทานข้าวนะครับ เพราะว่ายังต้องดูแลอยู่ แอดมินก็พยายามไล่คุณหมอไปทานข้าวหลายรอบแล้วแต่คุณหมอแบบยังกินไม่ลง หมอมีคนถามว่า แม่จามจุรีเอาขาโดนลูกบ่อยๆเป็นไรไหม
ถ้าไม่แรงมากไม่เป็นอะไรแต่ถ้าแรงมากบ่อยแล้วบ่อยๆก็อาจจะช้ำอักเสบได้แต่อันนี้ก็คือไม่ถือว่าแรงมากปกติ นี่อย่าอ้อนสิ นี่ดูอ้อนสิดูอ้อน เขาจำกลิ่นได้ไงว่า ได้กลิ่นจับเนี่ยกลิ่นเนี้ยคือให้นมเขา
อืม
เขาก็เลยมาตลอดแล้วมาอ้อนเนี่ย โอ้ เมื่อไหร่หนูจะได้กินนมคะรอก่อนลูก
เมื่อกี้เขาพยายามหานม พยายามจะกินนมหลายรอบ
คือตัวเนี้ยทานเก่งตัวน้องอะค่ะ
อืม
แต่ว่าเราก็ให้ประมาณ300ถึง350ซีซี ที่จริงเขาอาจจะกินได้ประมาณถึงเกือบ500ซีซี
อืม โอเคพายสยามยังอาบน้ำไม่เสร็จเลยครับ น่าจะ อ๋อเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อาบน้ำเสร็จแล้วแต่ว่า
ตอนนี้กำลังยืน
ยืนเอ้า
ฟองอยู่
ทำอะไรครับ
ควานน่าจะพักค่ะ